อ้า
เฒ่า
อิหยังของเจ้าเนี่ย โอ
เฒ่า
้ โอ้คือมันแต่เว้นอยู่
นี่ตะเวนหยัง
มันแต่เว้นอยู่เดี๋ยวผู้อื่นไม่เห็นเจ้าบ่อยากอายคนบ่
มันบ่มีเวียกดอก
บ่มีเวียกมีงานมาหาแต่นี่แหล้วเจ้าก็คือเป็นคนแบบนี้เลย ไปไปไปหิวข้าว
เฒ่า
เจ้าคือเป็นหยังคือลำดีลำไรแต่เดี๋ยวนี้ ฮะ มาข่อยพาไปหาแนวกินมาลุกๆสิเที่ยงแล้วท่านได้กินหยังอยู่นี่
ยากสิตายแต่นำแนวกินเนาะ
มันก็คนมันหิวนะสิยากเจ้าก็คือกันล่ะสิมายากแต่น้ำแนวหมู่นี่
อุ้ยเกิดมาก็บ่เคยกินข้าวที่ใดเนาะ
ไป นี่มีหยังกินบ่นี่
เจ้าสิกินหยังที่เนี่ย
ไปอยากกินตำบักหุ่งซุปบักเขือไปเถอะแล้ว
เอ้า
อิหยังล่ะบัดนี้
เฒ่า มะเขือเฮาในตู้เย็นมันไปไส
เอ้า ว่าแม่นพอลุงโชคเราเอาไปกินบ่เฒ่าห่านี่แฮ่งมักลักของคนดี
โอ้ยข้อยว่าสิซุปบักเขือแหม
ข้อยคือคิดอยากแท้
เอาได้มื้อนี้ ไปหาไสบัดนี้
ว่าแม่นสิได้เป็นลักเอาอยู่สวนไอ้บอดบ่
ห่วย เลาสิบ่ว่าบ่
หึมันสิว่าได้จั่งใดเราบ่เห็นเนาะ
เออก็แม่นความเจ้าอยู่เดะเนาะ
มาเร็วมันสิเที่ยงก่อนนี่
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้ยอืม ผู้ใดมาเฮ็ดหยังไว้นี่วะโอ้ต้นบักหุ่ง หามเอ้ยแต่มันมื้อนี้แดดร้อนเนาะ ไหม้เบิดแล้วผิวเนี่ย ไป ผิวกูได้สิเสียหมดเนาะคนผู้รู้ผู้งาม เอ๊ะอืม โอ้ย เฮ้ย หน้าตาก็ดีแต่ว่ามาตาบอดนี่เนาะ บอดก็บอดแต่ตานั่นนะแต่หัวใจก็ผ่องใสอยู่ <laughs>
เออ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 ตอนแตกตอนแตกตอนแตกโอ้ย
อิหยัง แตนตอด
เฮ้น้ำบักเรา
โอ้ยบักห่ามึงเฝ้าไปล็อกมัน
เขาสิได้ยินโอ้ เจ้ายันล่างข่อยผ่าข่อยสิหลุดหื
เจ้าเป็นหยัง
ข่อยเขินว่าเฒ่า
เขินหยัง
นี่ดิข่อยโดนใบยอ เฮ้ โอ้ย แล้วกอข่อยแห้งอะไรผ่าข่อยหลุด นั่นนั่นเฒ่ามะเขือ
เจ้าไปเอา
เฮ้ยอย่าสู่ข่อยแห้งหลายเหือ เราสิได้ยินน่ะนะ
ตายอยู่หั่นแหละจักหน่อยเลาก็ได้ยินเลาบ่ได้ยินดอกเลาตาบอด
เอ้าเราบ่ได้หูหนวก
เออเออ
เราตาบอดซื่อๆ
ให้ฟ้าวเอานั่น เอามานี่
ห่วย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 ผู้ใดเนาะมาลักมือเขือกูเนี่ยเนาะได้ยินเสียงอยู่เด้อ
เอ้า เราได้ยินเราไปไปเถอะ
ตกตกตกอืม เอ๊ะเอ๊ะอุ้ยเนาะ อืม มันไผจ้างสร้างมาก่อนเนี่ยเฮ็ดให้กูคือบ่ดีก่อนเลยเนี่ยโอ้ย ตาโกดบอดเนี่ยกูนับไว้อยู่ทุกหน่วยอยู่เด้อถึงแม้ว่ากูสิตาบอดกูก็ได้ยินเสียงอยู่เด้อเด้อโอ้ยใช่ล่ะ
อุ๊ย คือเป็นตาดีแท้ อืม มาลองกันนะมื้ออื่นแหม
หึ
อ๋อ
ข่อยมันยังแก่อยู่ตัวเนี่ยอาทิตย์หน้าได้กินแท้กูหืมหืม
อ๋อ
หืม
เอ้ย โอ้ พ่อใหญ่ห่านี่ ดึงบักเขือกูจนสิหลุดพวง ใครอยู่บ่ถือกล้วยกู เมียบ้านเขาบ่ได้กินหรอก
โอ้ยผัวก็บ่เป็นตาสะแตก คือกูสิไปลองไปบอดมันกันนะ นอนให้ซ้อมตายบักห่านี่ก็ได้ โอ้ย มาลักบักเขือเด้อ คือสิบ่มีคนเห็นดอกติ
ห้อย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  บ่ได้อีกมันลังมาเครียดแล้วติเนาะ
มาลักละเด้อมาลักละเด้อ
โอ้ยรักดีให้แน่เนาะ
ลักละเด้อบักเขือน่ะหมดบัดนี้เด้อ
โอ้ยผู้ใดมาลักมะเขือเนาะ อืม มันแม่นมะเขือเน่าแล้วบ่เนี่ย คือเน่าไว้แท้เหรอเออว่าสิกินแซ่บๆอยู่แหม
เฮ้ย ป๊าด
ห้วยห้วยห้วยแม่นไผนี่นี่โอ้ย
เจ้าจะได้จะกล้ามาว่าของข่อยเหม็นแต่แต่ผัวข่อยมันก็บ่ปากจักเทื่อ
เฮ้ยไปตับถึงยังซั่นน่ะ
กระจับถือของข่อยนี่แล้ว
เฮ้ยอีเตี๋ยเฮ้ยอีเตี๋ย อ่า
เฮ้ยผัวก็บ่เป็นสัตว์ตาบอดยังมาบ่เป็นสัตว์อีก
เอ้ย
อ่า